ความรักก็เหมือนไข่เจียวไม่มีอะไรกูหิวเฉยๆอุ้ย กดช้าไปว่ะ อีโต้ม ข้าศึกบุกเป็นประโยคบอกเล่าข้ารักเจ้าเป็นประโยคบอกรัก งอ ใจของเธอที่เย็นชายังไม่เท่าน้ำประปาที่เย็นเฉียบ เรียบร้อย จีจีโอ้โหเก่งว่ะ ผมพี่ปังก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
Do meu let's get it! Hoje eu larguei minha pita solteira porque ela pisou no meu uísque. Pisa no meu coração, cê não pisa no boot, senão pro bicho. Peguei um Jordan na placa.
โอเคครับก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับน้องทัวร์กับช่องมีชื่อว่าบักทัวร์รี่ โอเคครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับ อ่าน้องเวฟนะครับผมแล้วก็น้องโอ๊คนะครับผมช่องบักโอ๊กอะไรนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ช่องที่อะไรสักอย่างนะเดี๋ยวแปะให้นะผมนี่ไปกดติดตามน้องเขาด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนคอมโบผลบิ๊กมัมสุดเท่ครับดูครับโอ้โห โคตรเท่อะ นะครับ นี่ครับผม นี่คือ ต้นไม้ทั้งสามครับหน้าตาน่ากลัวมากแล้วก็เป็นลูกน้อง นะผมโอ้โหมีเพื่อนเยอะเลยนะผมโอเคครับผมคอมโบที่ผมจะสอนนะครับมีห้าคอมโบนะผมห้าหมัดนะผมโอเคครับถ้าชอบก็ก่อนที่จะเริ่มคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และไปดูกันเลยครับจุ๊ม มามายืนนิ่งๆงอ เท่เปล่า ก็ได้ แต่ถ้าเองอยากลองก็มา พี่จัดให้ แรงนะเนี่ย เฮ้ยธรรมดาพี่มันคนขี้ลืม ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อุ้ย กดช้าไปว่ะ อีโต้ม สวยละ อุ้ย กดช้าไปว่ะ อี โต้ม The best of galaxy แล้วมา โอเค พร้อมนะ เฮ้ย เป็นไรวะ ปิงเหรอโอ๊ก
เป็นปิงได้ไงพี่
ปิงเท่าไหร่กันไหนพี่เช็คซีทำไมมันค้าง โอ้ยสี่ร้อยเอง
ปิงหมื่นแปดพี่ปิงหมื่นแปด
เปิดปิงหมื่นแปดโอ้ my god
คลิกที่หน้าจอ
อะไรนะ ถ้าถ้าต้นไม้จับให้กดคลิกที่หน้าจอเหรอ
ไม่ไม่พี่กดคลิกที่หน้าจอแล้วและต้นไม้มันจะออกมาพี่อยากกดคลิกที่หน้าจออะ
เออ กูรู้ ทำไมทำกับ ทำไมคอมโบกับ จี ตูม อู้ one shot สิบแปด เอ็ม โอ้ my god very
อ่า
epic
ผ่าน
จี ตูม อู้ เอ คักเลยบัดนี้
จัดมาเลยพี่ ยิงไม่โดน
ได้อยู่
โดนต้นไม้ล็อกอ่ะ
ฉีดไม่โดนสุดท้ายมันก็แบบดูดดูดเข้าไปแล้วมันก็จะตู้มออกมาเอง อันนี้คอมโบใส่ สิบแปด เอ็ม นะผม
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied.
เต็บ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  เต็บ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 ปิ้งปิ้งแล้วก็ฉีด
My weakness comes and goes.
ชว บ แล้วก็ เอ็กตาม
My weakness comes and goes.
แล้วก็ตาย แรงโค ตร สู้โกย
I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Very easy โอ้ สวยแล้วอันนี้ โอเค พี่อยากให้มัน one shot สวยๆอ่ะ เฮ้ย ฮัลโหล ทำได้เป้า
ถ้ามามีเรียกแบบจะเรียกอะไรออกมาบ้างได้เครดิตอะ
โอ้ one shot เฮ้ย one shot เฉยยังงงนะ สงสัยมีดอกไม้นี่แน่เลย ลองมึงก่อน จี
เรียบร้อย
ตูม โอ้ สวยว่ะ
And goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.
จี
เรียบร้อย
ตู
Comes and goes.
ม
My weakness comes and goes.
บอกให้อ่อนให้ดิ เฮ้ย เออ อ่อนให้ เออ แรงเกิน เวอร์เกิน เวอร์เกิน ไม่ใช่มนุษย์ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า โดนได้ไง โอ้ เกิน เวอร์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 อ่า แรงเปล่า แรงเปล่า นี่ทำไมมันแรงจังวะ buff แน่เลย แรงเพราะ bounty buff แน่เลย เอ้ยเด้งเรียบร้อย อยู่ไหนวะ ฉันเห็นเจ้าแล้ว I see you
My soul, oh, it echoes in my soul.
โดนขัดว่ะ โอ้โห
My weakness comes and goes, it goes, it goes.
เฮ้ย
My weakness echoes in my soul.
ไม่จับให้กูวะ
Oh, it echoes in my soul.
ตูม
My weakness comes and goes, it goes, it goes.
เฮ้ย อุ้ยเกือบ แรงเกิน โอ้ยใจเย็นบักคำ
No, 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 no.
เรียบร้อยวะเนี่ย
Yeah, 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 yeah. Uh, no, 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 no. Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same.
อืมสวยสวยสวยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออ
Since I got this fame,
แม่งทีมงานบักทัวรี่นี่เก่งทุกคนเลยว่ะ
Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid.
เรียบร้อย
These
จี จีโอ้โหเก่งว่ะ
Nobody feeling my
ผมพี่ปังก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
Switch my lanes and I
ติด airline ปะเนี่ย ไม่ได้ติดนี่หว่า
feel the same. I don't wanna Play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again.
เอาเสกลูกสมุน ออกมาก่อน
Don't ever trust nobody, don't trust your friends.
เลย จับมันดิบังหำ
Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place.
มองตาก็รู้ใจ
Stumble on me, I know you're gonna ask me where I've been. Girl, I've been trying to love you back, but I don't have time. I don't even text, always on the road. I don't even rush, you staring at me, busy looking obsessed.
เออช่วยเราด้วยต้นไม้ <laughs>
I don't even look back, I don't even care. Make my money, I wanna invest. He's so surprised that I never had sex.
ฮึบ เฮ้ยมัน ไม่ไปตาม
Yes, and now pass my test.
ที่ใจ ต้องการเลย
Even if I don't, I would never confess. She I change, things don't feel the same.
โอ้ยแหลกก็ แหลก
I don't wanna play no games.
โอ้ยแหลกว่ะ
Since I got this fame, it's been so hard to love again.
เด็ก มวก
Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed.
โอ้มัน มังกร
Girl, you told me no because I wasn't getting paid.
โคกับมัน มังกรนั่นเหรอ น่าสนใจนี่ อุ๊ยอย่าไปหยองครับคอมโบนี้เอ้ยโอ้โหโหดเกินคอมโบอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยจะตาย
เรียบร้อย
ทำไมมันแรงจังวะ
ก็บัฟพี่บัฟเขามันแรงมาก
นั่นสินะ
บัฟต้านทานแล้วก็บัฟพลังโจมตี
บับมึงก็เยอะเกิน โอ้ไม่มีไม่มีอ่อนให้พงให้พี่เลยเหรอ
ผมไม่เพิ่มเลยไม่มีแต่ผม
ไม่มีคำว่าอ่อนให้พงให้พี่เลยเหรอ
ตีแล้วผมจะตี
โอ้แหลกว่ะ ปิงเกิน skill ออกช้าจัด
ที่ต้องชนะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว อุ้ย
พี่ชนะ
โอ้ยทำไมทำไมมัน slow motion อย่างนั้น ชิบหายแล้วแพ้ไอสัตว์ โอ้เซิร์ฟแหลกมาก เฮ้ยอุ้ยแรงเกิน เฮ้ยไม่ตายวะ
เฮ้ยเกิดชนะ
ไม่ตายวะ
ไม่ดูพี่
เฮ้ย
สวย
โอ้โห โอ้ยโอ๊ก เฮ้ย
โอ้ต้นไม้เกลียดจัดโอ้โห เอาเดี๋ยวไม่พอ
สองรอบใช่ไหม
พี่ต้นไม้พี่เกลียดเกิน
เอาหน้านานๆมันจะเสกออกมาได้ โอ้โอ้ เอากดเองเฉยโอ้โทรศัพท์โอ้กระจอกเกิน มามา ชวับ จีด
โอ้ยโอ้โหถ้าจอมันจะพูดขนาดนั้น จะเห็นจอผมเมื่อกี้
ไม่ เอา โพสเอ็กไม่ออกวะ หายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิ้มหัวแล้ว
มั่วๆก็โหดได้ดาบเนี้ย โอ้ยคอมโบผิดโอ้จบแล้วนิ้วแม่งโลกไอ้เหี้ยเอ้ย เรียบร้อยพี่ตายอุ้ยเกือบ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  เอาเบ้านิ่งเหรอเอาไอ้เหี้ยแม่งไปฉีดตรงนู้นโอ้โหกูเลงอีกตรงนึง ใจเย็นบักหามใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่บ่าว โอ้ยเหี้ยเอ้ยโทรศัพท์ เอ้ยโทรศัพท์ ไอ้สัตว์ <laughs> สวยเออหลบได้ เออนี่ จะเป็นอาซีดำ ยืนนิ่งๆดิว่าเอื้อตายโอ้โหมึงก็เก่งเกิน ไปไปปิดคลิปไอ้เหี้ยเอ้ยกูแพ้ทีมงานอีกแล้วไอ้สัตว์
แล้วปีแล้วอยู่เลย ชนะผมได้
<laughs> ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปว้าว <laughs> โอเคนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ในคลิปหน้าผมเราจะมา ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วแต่ passion นะฮะโอเคนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากช่องของน้องโอ๊คด้วยนะครับผมที่มาทำคลิปด้วยวันนี้นะครับผมแต่ว่ายืมน้องหัดรหัสของทีมงานผมมานะครับผมว่าโดนแบนเจ็ดวันนะ โดนแบนเพราะอะไรนะ <laughs> โอเคนะผม ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน see you tomorrow จูบจูบ ไม่ tomorrow หรอก tomorrow นะผม โอเค บ๊ายบายจุ๊ม ฝากซื้อเสื้อกูด้วย บ๊ายบาย
Do meu, let's get it! Hoje eu larguei minha pita solteira porque ela pisou no meu easy. Pisa no meu coração, cê não pisa no boot, senão pro bicho. Peguei um Jordan na placa.